สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แตะแล้วทุกคนแตะแล้วนะแตะที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วทุกพื้นที่เลยนะคะสำหรับราคาข้าวเปลือกหอมมะลิจ้า อ่ะนี่มามีต้องขอขอบคุณนะทุกคนขอบคุณจริงๆทุกการรับชมทุกคอมเมนต์นะคะทำให้เราเห็นทิศทางทุกคนเห็นแนวโน้มเกี่ยวกับราคาข้าวค่ะที่จะมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นอ่าจะยังมีการปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมามีคาดปีนี้ต้องทะลุนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แตะ หนึ่งหมื่นหกพัน แน่เลยอ่าลุ้นกันไปเรื่อยๆยาวๆดูกันไปตามกันไปเรื่อยๆนะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยมามีนำเสนอราคาข้าวทุกๆวันนะคะอ้อและก็ที่สำคัญที่ส่งผลให้ราคาข้าวมีการปรับเพิ่มขึ้นนี้อย่างที่ทุกคนได้คอมเมนต์กันและที่ทราบกันดีว่าความต้องการของโลกเนาะความต้องการต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็ของไทยเองน่ะมีความต้องการมากขึ้นอ่าทุกคนเห็นว่าจะมีอ่าน้ำท่วมตรงนู้นนั่นนี่อ่ะนะคะทุกคนทำให้ผลผลิตนะคะแต่ละปีทำให้ผลผลิตของปีนี้ทุกคนลดน้อยลงดังนั้นความต้องการตรงนี้ก็จะมากขึ้นด้วยอ่าและก็ความต้องการของต่างประเทศเนี่ยก็มีเพิ่มมากทำให้การส่งออกของไทยเราดีขึ้นเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ส่งผลให้ราคาดีขึ้นมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้มามีจะนำเสนอราคาข้าวนะในโซนภาคอีสานของเรานะเป็นโรงสีขนาดใหญ่โรงสีประจำจังหวัดนะคะในภาคอีสานของเราเป็นราคากลางข้าวเปลือกนะมาดูจังหวัดแรกกันเลยค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอ่าแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะจังหวัดนี้เนาะอ่ะจังหวัดยโสธรค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเรทเดียวกับทางบ้านมามีเลยนะสกลนครนครพนมเลยค่ะราคาเดียวๆกันนี้เลยเนาะอ่ะจังหวัดอุดรธานีค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทอ่าใกล้เคียงกันเลยค่ะกับราคาที่มามีขายไปนะคะเนาะอ่าจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทโอ้นะเห็นราคาข้าวกันแล้วก็รอก่อนจึ้งไว้ก่อนเด้อนะพี่น้องชาวนาเนาะค่ะนะไผยังบ่มีความจำเป็นนะจึงไว้ซะก่อนนะเห็นว่ายังสิปรับเพิ่มขึ้นอีกเด้อ <laughs> นะคะอ่ะอ้อ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะได้ถามมามีมาว่าข้าวเปลือกเหนียวล่ะราคาเท่าไหร่เนาะราคาข้าวเปลือกเหนียวนะที่มามีไปดูมาราคาราวๆตันละ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะนะคะบวกลบก็น่าจะไม่เกินสองร้อยบาทนะในบางพื้นที่เนาะยังไงก็ทำไมจำเป็นอย่างที่มามีบอกรอไว้ก่อนนะอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเนาะตอนนี้ยังกิโลละสิบสี่บาทกิโลละสิบเอ็ดบาทนะพื้นที่สูงหน่อยก็สิบสองบาทยังไงก็รอกันไปนะคะมามีนำเสนอจบลงไปแล้วนะมามีต้องขอขอบคุณค่ะข้อมูลดีๆนี้จากสมาคมโรงสีข้าวไทยค่ะข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะอย่าลืมบอกต่ออย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะใครยังไม่ดูคลิปที่มามีขายข้าวไปลองย้อนไปชมได้นะว่ามามีได้เงินกี่บาทขายราคาเท่าไหร่อ่าอันนี้คือโรงสีระดับหมู่บ้านนะอ่าลองย้อนไปชมได้นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้มามีต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย